สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเรารายการทริปนี้มีสี่ค่ะ ซึ่งพวกเราก็จะพาไปดูสถานที่การเรียนรู้ที่น่าสนใจในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เป็นอุโบสถที่ว่างามก็งามที่สุดจะว่าขี้เหร่ก็ขี้เหร่ที่สุด เพราะมีอยู่หลังเดียวค่ะ อยู่ที่วัดศาลาลอย ไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิท่านท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่าคุณย่าโมค่ะ
ก็จะเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของชาวโคราชนะคะ เขาก็จะได้มาจุดธูปเทียนบูชาย่าโมค่ะ
เจดีย์อัฐิท้าวสุรนารีถูกสร้างขึ้นหลังจากท่านถึงแก่อสัญกรรมในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า โดยมีการก่อสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของท่านไว้ที่หน้าอุโบสถหลังเก่า
อุโบสถหลังนี้ออกแบบโดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิโรจน์ ศรีสุโด ปราชญ์ด้านสถาปัตยกรรมแห่งลุ่มแม่น้ำโขง โดยท่านตั้งใจให้อุโบสถหลังนี้เป็นทรงเรือสำเภา สื่อถึงพาหนะที่จะพาพุทธศาสนิกชนไปสู่พระนิพพาน แนวคิดนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่สิ่งที่แปลกใหม่คือการนำมาสร้างเป็นอุโบสถคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีรูปทรงที่ทันสมัย ช่วงเรื่องเล่าน่ารู้ หลายคนมองว่าอุโบสถทรงเรือสำเภานี้มันดูแปลกตาหรือไม่เข้ากับวัดไทยที่เราคุ้นเคยกัน จนว่ากันว่าอุโบสถหลังนี้จะว่างามก็งามที่สุด จะว่าขี้เหร่ก็ขี้เหร่ที่สุด แต่ความจริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังความแปลกตานี้กลับซ่อนแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดอีกค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังความแปลกตานี้กันค่ะ
ในช่วงแรกอุโบสถถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักว่าทั้งแปลกทั้งขัดตา ผู้ออกแบบจึงสร้างประติมากรรม ลิงปิดปาก ปิดหู ไว้หน้าทางเข้า เพื่อสื่อว่าผู้สร้างตั้งใจทำโดยไม่สนคำวิจารณ์ และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก อุโบสถหลังนี้ได้รับรางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยาม ถือเป็นงานที่พลิกมุมมองสถาปัตยกรรมไทยในยุคนั้น อุโบสถตั้งอยู่บนพื้นที่แบ่งเป็นสามระดับ เริ่มจากกำแพงแก้ว ที่ทำเป็นดอกบัวลดรูป
นี่นะคะก็จะเป็นกำแพงแก้วค่ะที่อยู่รอบๆอุโบสถนะคะ
ถัดมาเป็นเสมานั่งแท่นทั้งแปดทิศ และด้านในสุดคืออุโบสถที่ยกพื้นสูง ตัวอุโบสถหันหน้าไปทางบ่อน้ำ ซึ่งเปรียบเสมือนมหาสมุทรคู่กับตัวเรือสำเภาที่เป็นตัวอาคารนั่นเอง
ผนังด้านหน้าและด้านหลังประดับด้วยประติมากรรมดินเผาด่านเกวียน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนโคราช เล่าเรื่องพุทธประวัติสองตอนสำคัญคือ มารผจญและเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ นอกจากนี้กระเบื้องมุงหลังคาเองก็ทำจากดินเผาด่านเกวียนเช่นกัน
เหตุผลที่เลือกเรื่องนี้ ก็เพราะพระเวสสันดรเคยเปรียบลูกทั้งสองของพระองค์เป็นเหมือนเรือสำเภาที่ช่วยข้ามวัฏสงสารไปสู่พระนิพพาน พอดีกับแนวคิดหลักของอุโบสถหลังนี้เลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาข้างในจะพบกับความเรียบง่าย ไม่มีการตกแต่งหรูหรา มีเพียงพระประธานยืนปางห้ามสมุทรสีขาว ประดิษฐานอยู่ด้านในสุด ให้ความรู้สึกสงบและศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
คือมันมาไหวอ่ะมันหอนแห้งเว้ย
ต้องเรียน เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมาก
วันหลังไม่เอาอีกแล้วนะคะแต่ก็ต้องทำวันหลังอาจจะต้องมาเช้าๆหน่อยนะคะค่ะแต่เรามีเรียนเช้าไงเลยมาลำบาก
ใช่ค่ะ ใช่
คราวนี้เป็นไงเรืออย่างที่เห็นแล้วค่ะ
ทีหลังอาจจะมาเย็นเลย แบบว่าแดดหมด
อาจจะยังนะ
อ่า
มารอบหน้า
เย็นก็ไม่ได้อีก
สี่โมงห้าโมงเลย
แต่ว่าบรรยากาศดีมาก
คงไม่มีอีกแล้วค่ะ
ๆเลยค่ะมี
นอนขับไปเรียนร้อนผีเลยค่ะคนก็ร้อนเหมือนกัน
มีทำบุญ ไหว้อัฐิย่าโมแล้วก็ ปล่อยนกปล่อยปลาก็มี อ่า ก็เพื่อนๆที่ใครจะมาก็มากันได้เลยนะ ที่วัดศาลาลอย
ขอโชว์ขอ